สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง BB and Friends นะคะ ช่องของคนที่รักชัชชุอร ซึ่งรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับชัชชุอร โมกศรีและผองเพื่อนค่ะ ตอนเพื่อนๆเนี่ยอายุ 12 ปี เป็นเด็กป .6 ผมสั้นเท่าติ่งหู เพื่อนๆทำอะไรกันอยู่คะ บางคนนะคะก็กำลังตั้งใจเรียนเพื่อสอบเข้าม.1 บางคนนะคะอาจกำลังเล่นสนุกกับเพื่อนๆรุ่นราวคราวเดียวกัน แต่เด็กคนนี้ค่ะ บุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรี เธอกำลังพยายามไล่ตามความฝันอยู่ น้องนะคะเกิดมาในครอบครัวฐานะปานกลางค่ะ ในครอบครัวของข้าราชการครูนะคะ ไม่ได้ยากจนขนาดที่ว่าต้องมาเล่นวอลเลย์บอลเพื่อหาเลี้ยงตัวเองค่ะ แต่การเริ่มเล่นวอลเลย์บอลของน้องนะคะ มาจากการได้ติดตามคุณแม่ ซึ่งเป็นนักวอลเลย์บอลไปแข่งขันที่ต่างๆ จุดเริ่มต้นของวอลเลย์บอลนะคะ มาจาก passion ความชอบที่แรงกล้าค่ะ ความชอบนะคะ และความรักในวอลเลย์บอลทำให้น้องนะคะ พยายามทำมันให้ดีที่สุดค่ะ จากเด็กป .6 นะคะวอลเลย์บอลชายหาด สู่ความฝันทีมวอลเลย์บอลไทยลีก ต้องยอมเสียสละเวลาเที่ยวเล่นกับเพื่อนๆนะคะ เสียสละการได้อยู่กับครอบครัวที่รัก เพื่อมาตามหาฝันแล้วมุ่งมั่นในสายวอลเลย์บอลอาชีพค่ะ น้องนะคะได้ย้ายโรงเรียนมาเข้าโรงเรียนเทศบาล 3 วัดชัยนาวาสจังหวัดสุพรรณบุรี และเป็นที่จับตามองของโค้ชผลักดันชัชชุอรในวัย 14 ปี สู่ไทยลีก ซึ่งขณะนั้นคือรายการซุปเปอร์ลีกกับทีมอยุธยา ATCC พาทีมชนะนครราชสีมา ที่มีทีมชาติชุดใหญ่อย่างออนอุมาและวิลาวัน โดดเด่นเข้าตาโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรพาน้องบุ๋มบิ๋มและน้องบีม ติดสอยห้อยตามรุ่นพี่ทีมชาติชุดใหญ่ไปด้วย จิตใจของเด็กที่กำลังก้าวสู่บันไดที่สูงขึ้น ย่อมหวาดกลัวและหวั่นใจเป็นธรรมดา คอยตามพี่ๆอยู่หลายปี จึงได้โอกาสที่ชัชชุอรจะได้ลิ้มลองกับระดับโลก คู่แข่งระดับโลก ความกดดันระดับโลก ในตอนแรกนะคะ น้องซึ่งยังอ่อนประสบการณ์ก็ทำได้ไม่ดีนักค่ะ ติดบล็อกบ่อยๆนะคะ ผิดพลาดบ้าง น่าเสียและเป็นกังวลค่ะ โดนเกรียนคีย์บอร์ดนะคะ ถล่มสารพัด ทั้งคำพูดด่าทอและเสียงวิจารณ์ที่รุนแรง คำดูถูกต่างๆ นานาถูกส่งมายังเด็กหญิง ที่กำลังจะเปลี่ยนเป็นนางสาว โลกโซเชียลนะคะ มันน่ากลัวค่ะ ถ้าจิตใจไม่เข้มแข็งนะคะ ก็อาจจะออกจากวงการวอลเลย์บอลนี้นะคะไปแล้วค่ะ ทีมชาตินะคะซ้อมหนักมาก บางคนที่ไม่มีวินัยก็อยู่ไม่ได้ค่ะ แม้วันนั้นบุ๋มบิ๋มจะโดนหนักแค่ไหน แต่จิตใจเท่านั้นที่จะพาเราก้าวต่อไปค่ะ โค้ชออสนะคะยังเชื่อในตัวบุ๋มบิ๋มกางปีกปกป้อง พี่ๆเจ็ดเซียนคอยสอน ประคอง ให้ประสบการณ์ และกำลังใจ บุ๋มบิ๋มอดทนนะคะ เพื่อรอวันหนึ่งที่จะพิสูจน์ความสามารถของเธอ เธอไม่ใช่เด็กเส้นที่เข้ามาในทีมชาติ แต่พรสวรรค์และพรแสวงเท่านั้นที่พาเธอสู่จุดๆนี้ น้องนะคะพิสูจน์ตัวเองมาเรื่อยๆ ไม่เคยมีคำด่าทอให้คนที่ว่าน้อง เงียบสงบสยบทุกอย่าง ทำตัวเองให้ดีที่สุด เปลี่ยนท่าตีใหม่ เทคตัวให้สูงขึ้น สะบัดข้อมือให้เร็วขึ้น ฝึกรับบอลแรก ขุดบอลเป็นร้อยๆลูก อายุเพียง 18 ปี เปิดใจและพาตัวเองไปหาประสบการณ์ในวีลีก ลีกต่างประเทศครั้งแรกของน้อง พัฒนาตัวเองจนถูกดึงเข้าร่วมลีกทูเคียในวัย 21 ย่าง 22 ปี กับทีม sariyer ผ่านความกดดันระดับโลก เพราะเขาซื้อเรามาเพื่อหวังให้เราช่วยทีมให้ได้มากที่สุด เราก็ต้องพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ น้องนะคะช่วยทีมได้ โดดเด่นด้วย top score 5-6 นัดติด sariyer จึงตัดสินใจต่อสัญญากับชัชชุอรเป็นปีที่ 2 ซึ่งปีนี้นะคะน้องก็ทำได้ดีมากๆ กำลังโดดเด่น และแฟนๆก็กำลังลุ้นว่าน้องในฤดูกาลหน้าจะไปโลดแล่นในทิศทางใดค่ะ เป็นเวลากว่า 10 ปีแล้วนะคะ ที่น้องได้พิสูจน์ตัวเองมานำคำดูถูกมาสร้างเป็นพลังบวกผลักดันตัวเอง หลายรางวัลการันตีหัวเสายอดเยี่ยม ผู้เล่นระดับโลกให้การยอมรับ หนึ่งในตัวจริงของทีมชาติไทย ที่ทุกคนมั่นใจว่าต้องมีชัชชุอร และทีมชาติไทยขาดน้องไม่ได้ ผู้รับบอลแรกมากที่สุดในทีมชาติ และลีกระดับโลกหนึ่งตัวแบกทีม sariyer ลีกทูเคียลีกระดับโลกหนึ่งตัวตบหัวเสาที่เฉียบขาด เข้าบอลเร็ว สะบัดข้อมือเร็ว 3 เมตรกลางที่แบกทีม sariyer ชนะมาแล้วหลายนัด เพียงพอหรือยังที่จะลบคำสบประมาทนั้น และเพียงพอหรือยังที่จะพูดได้เต็มปากว่าชัชชุอร โมกศรี เธอคือเพชรเม็ดงามของไทยที่กำลังส่องแสงโดดเด่น และจะส่องประกายขึ้นไปอีกในวงการวอลเลย์บอลระดับโลกค่ะ หากใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปที่แอดมินทำรบกวนช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ